สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อโปรเจกต์นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายเรื่องของ Tracking ในเกม Albion Online นะ ตลอดทั้งคลิปนี้ที่ทุกคนจะได้ดูนะครับ ผมก็จะบอกข้อมูลพื้นฐานและก็ให้คำแนะนำนะสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้ามาเล่นเกม Albion แบบวันแรกเลยนะ ที่ได้ดูคลิปนี้นะครับ หรือว่าคนที่อาจจะเลิกเล่นเกมนี้ไปนานนะครับ แล้วอยากกลับมาลอง Tracking เนี่ย ผมก็จะอธิบายให้ฟังว่า Tracking มันคืออะไร พื้นฐานเริ่มต้นยังไงนะครับ ให้คำแนะนำนะครับ รวมถึงอธิบายรายละเอียดของทักษะ Tracking ใน Destiny Board ให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังกันนะครับ Tracking เนี่ยมันเป็นเหมือนกิจกรรมใหม่ในโลกของเกม Albion ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในอัปเดตใหญ่ไวบัตเมื่อวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ มองว่ามันเป็นคอนเทนต์ใหม่ไปเลยก็ได้ Tracking เนี่ยคือการที่ตัวละครของผู้เล่นเนี่ยทำการค้นหาและก็ติดตามร่องรอยของสัตว์จำแลงนะ โดยการไปแบบตัวคนเดียวหรือว่าไปเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นการตามหาตามล่าสัตว์จำแลงกายที่หลบซ่อนอยู่ในโลกของเกม Albion ซึ่งโดยปกติแล้วสัตว์จำแลงพวกนี้มันจะไม่ได้โผล่มาให้เห็นเหมือนสัตว์ป่าทั่วไปนะครับตาม map ต่างๆ ผู้เล่นต้องทำการตามรอยเท้าของพวกมันไปนะ เมื่อผู้เล่นตามหามันจนเจอได้ไล่ล่าสังหารสัตว์จำแลงเหล่านี้ลงได้เนี่ย จะมีโอกาสที่มันจะ drop artifact เฉพาะตัวของสัตว์ตัวนั้นนะครับ ซึ่งมันเป็นส่วนประกอบสำคัญในการสร้างอาวุธประเภท Shape Shifter นะครับ และยัง drop วัสดุ essence ที่ใช้ในการประดิษฐ์น้ำยาชนิดต่างๆ หรือว่าเอา essence พวกนี้เพื่อไปเพิ่มความแข็งแกร่งกับน้ำยาชนิดต่างๆ ในเกมด้วยนะครับ ไอเทมสำคัญที่ต้องใช้ในการที่เราจะเริ่มต้น Tracking เนี่ย ตัวละครของผู้เล่นต้องมีสิ่งที่เรียกว่า Tracking Token ก่อนนะครับ โดย Tracking Token เนี่ย มันจะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการตรวจสอบพื้นที่โดยรอบเพื่อตามหารอยเท้าของสัตว์จำแลง ซึ่งวิธีการที่ตัวละครของเราจะมีสิทธิ์ในการใช้งานมันเนี่ย นั้นง่ายมากๆนะครับ เพราะว่าวิธีที่จะปลดล็อกสิทธิ์ในการถือ Tracking Token Tier 3 ได้เนี่ย เพียงแค่คุณไปสังหารสิ่งมีชีวิต Tier 3 ขึ้นไปนะครับ จะตัวอะไรก็ได้ แล้วก็ได้รับ fame 900 fame ก็จะเป็นก้าวแรกนะครับในการเรียนรู้ทักษะสาย Tracking ทุกคนสามารถหาซื้อ Tracking Token เนี่ยได้ง่ายมากๆนะครับ จากร้านค้าตามเมืองต่างๆ หรือว่าจะ crafting สร้างมันมาใช้เองก็ได้เหมือนกันนะครับ Tracking นั้นสามารถทำได้แค่พื้นที่ที่เป็นโซน Red Zone หรือว่า Black Zone เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถทำได้ในพื้นที่ Blue Zone หรือว่า Yellow Zone ซึ่งถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ผมแนะนำว่าลองไป Tracking ใน Red Zone ก่อนก็ได้นะครับ จะลองไปคนเดียวหรือว่าไปกับเพื่อนๆในปาร์ตี้ เมื่อตัวละครของเราเนี่ยมี Tracking Token อยู่ในตัวแล้ว ให้เราเนี่ยเดินไป map ใด map หนึ่งนะครับ แล้วทำการกดปุ่มตัว U หรือว่ากด Use ที่ Tracking Token ในช่องกระเป๋าของเราก็ได้ ตัวละครของผู้เล่นเนี่ยจะนั่งคุกเข่าแล้วก็วิเคราะห์ตรวจสอบว่าพื้นที่รอบๆเนี่ยมันมีร่องรอยของสัตว์จำแลงพวกนี้อยู่ในบริเวณใกล้เคียงนี้ไหม ซึ่งมันจะเป็นการสร้างวงกลมขนาดใหญ่ขึ้นมานะครับทำให้ผู้เล่นเนี่ยได้เห็นไอคอนของสัตว์จำแลงใน minimap นั่นก็คือตำแหน่งที่รอยเท้าของสัตว์จำแลงพวกนี้มันได้ทิ้งไว้นั่นเองครับ เมื่อเราเนี่ยได้เดินไปตรวจสอบร่องรอยเท้าของสัตว์ตัวนั้นเนี่ยมันก็จะบอกตำแหน่งล่าสุดนะครับที่คาดว่าน่าจะเป็นตำแหน่งที่สัตว์ตัวนั้นเนี่ยอาจจะอยู่ในบริเวณนั้นนะครับหรือว่าอาจจะผ่านไปในบริเวณนั้น หรือบางครั้งรอยเท้าที่เราตรวจสอบมันอาจจะบอกตำแหน่งว่าสัตว์ตัวนั้นเนี่ยไม่ได้อยู่ใน map ที่เราเจอรอยเท้าของมันนะครับแต่อาจจะไปอยู่ map อื่นก็ได้ผู้เล่นเนี่ยก็ต้องวิ่งไปที่ map ดังกล่าวเพื่อตามล่าร่องรอยของมันต่อไป การ tracking เนี่ยมีขนาดของจำนวนคนอยู่2แบบนะครับคือจำนวน 1-3 คนแล้วก็จำนวนคน 4-8 คนโดยหากเป็น tracking 1-3 คนเนี่ยมันจะขึ้นเป็นไอคอนสีเขียว tracking สีเขียวเนี่ยจะเป็นระดับที่ง่ายกว่าเพราะว่าสัตว์ที่เราไล่ล่าในรูปแบบเนี้ยจะมีเลือดที่น้อยพลังโจมตีที่เบาแล้วก็ skill ที่เบากว่าเราสามารถ tracking สีเขียวแบบโซโล่ได้ครับในขณะที่รูปแบบ tracking ขนาดของจำนวนคน 4-8 คนเนี่ยที่เป็นไอคอนสีฟ้าจะเป็นระดับที่ยากกว่านะครับต้องใช้จำนวนคนที่มากกว่าสัตว์ที่เราไล่ล่าจะมีเลือดที่เยอะมากขึ้นพลังโจมตีที่แรงมากขึ้นและ skill ของสัตว์พวกนี้มันก็แรงมากขึ้นเช่นเดียวกันครับ ซึ่งถ้าหากว่าคุณต้องการที่จะไป tracking หารูปแบบสีฟ้าครับแล้วก็ไปกันประมาณ 4-5 คนขึ้นไปผมแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยอยู่ map เดียวกันก่อนจะกดใช้งาน Tracking Token เสมอๆนะครับ ยกตัวอย่างนะเช่นผมกับเพื่อนเนี่ย2คนอยู่ map นี้ก็รวมกันเป็น3คนใช่ไหมครับแล้วก็อีก2คนเนี่ยอยู่ map ข้างๆเมื่อกด Tracking เนี่ยมันจะขึ้นแต่ไอคอนสีเขียวนะครับเพราะการ tracking เนี่ยมันจะอ้างอิงจากสมาชิกในปาร์ตี้ที่อยู่ใน map นั้น ฉะนั้นถ้าคุณได้ไป tracking กับเพื่อนๆพร้อมกัน4คนเนี่ยเพื่อจะหารอยเท้าของสัตว์จำแลงที่เป็นสีฟ้า ควรที่จะอยู่พร้อมๆกันใน map เดียวกันก่อนนะครับ ก่อนจะกดใช้งาน Tracking Token ไม่ควรกระจายไปคนละ map 2 map นะ มันจะไม่ขึ้นไอคอนสีฟ้าให้เราเห็น เมื่อเราเนี่ยได้ไล่ตามจนไปพบกับสัตว์ตัวนั้นเนี่ยแล้วก็ได้ต่อสู้กับมันนะครับ มีโอกาสที่มันเนี่ยจะหนีไปนะผู้เล่นเนี่ยก็ต้องไล่ตามตำแหน่งถัดไปที่คาดว่ามันได้ผ่านไปหรือว่าอาจจะวิ่งหนีไปอยู่ในบริเวณนั้นนะครับ ก็คือพอเราวิ่งไปที่ตำแหน่งนั้นเนี่ยอาจจะเจอเป็นตัวหรืออาจจะพบแต่ว่าแค่รอยเท้าของมันนะครับ เราก็ต้องตรวจสอบรอยเท้าของมันแล้วก็วิ่งตามล่าตามหามันที่ตำแหน่งถัดไป เดี๋ยวตรงส่วนนี้ผมจะไปขยายความต่อตอนพูดคุย Destiny Board นะครับ การที่เรานำผู้เล่นจำนวนมากเนี่ยไปเผชิญหน้ากับมันเนี่ยอาจทำให้สัตว์พวกนี้มันหวาดกลัวแล้วก็หนีไปนะครับ แล้วก็การไล่ล่าสัตว์จำแลงพวกนี้ในแต่ละ step เนี่ยมีเวลาจำกัดนะครับ ทางผู้เล่นสามารถกดยกเลิกการตามล่าพวกมันได้เช่นเดียวกัน แล้วก็สุดท้ายก่อนที่จะไปเรื่อง Destiny Board นะครับ มันก็จะมีรอยเท้าแบบสุ่มที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ มันเรียกว่า unidentified track นะ มีทั้งแบบขนาด 1-3 คน แล้วก็ 4-8 คนก็คล้ายๆ track ทั่วไปนะครับ แต่ว่าลักษณะของมันเนี่ยจะเป็นรอยเท้าขาวๆ เมื่อเรากดตรวจสอบมันเนี่ย มันก็จะเผยให้เห็นตำแหน่งของรอยเท้าสัตว์จำแลงจำนวนหนึ่งให้เราเห็นนะครับในแมปนั้นนะครับ ต่อมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องทักษะสาย Tracking ใน Destiny Board นะครับ ว่าถ้าหากตัวละครของผู้เล่นเนี่ยเก็บ Level Specialist ทักษะสาย Tracking ไปได้ไกลเนี่ยแล้วมันจะทำให้ตัวละครของผู้เล่นเนี่ยได้รับความสามารถอะไรเพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งผมจะพูดถึง Tracking Token อย่างละเอียดก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงต้นคลิปเนี่ยผมไม่ได้อธิบายอย่างละเอียดมากนักนะ ซึ่งข้อมูลต่อไปนี้ที่ผมจะนำเสนอให้ทุกคนได้ฟังเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับผู้เล่นใหม่อย่างมากนะครับ ก่อนอื่นเปิด Destiny Board ขึ้นมาก่อนนะครับ กดมาแล้วเนี่ยคุณก็จะเห็นว่ามันจะมีสายใหม่ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นเส้นทักษะสายสีชมพูตรงนี้นะครับ นี่ชัดเจนมาก อันนี้มันเพิ่งมีเมื่อวันที่ 16 ตุลาเนี่ยครับ แต่ว่ามันก็มีมา 2 สัปดาห์แล้วแหละ ตรงนี้เนี่ยผมได้อธิบายแล้วนะช่วงต้นคลิปนะครับว่าไอ้เจ้า Tiny Tracker เนี่ยก็คือให้เราเนี่ยไปฆ่าตัวอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็น tier 3เนาะ ซึ่งมันก็จะปลดล็อกสิทธิ์ในการถือ Tracking Token tier 3 ให้กับเรานะครับ และคราวนี้ ทุกคนเนี่ยก็ไปตามรอยเท้าสัตว์นะครับ ก็คือมันจะมีสัตว์ 3 ตัวที่ตามรอยเท้าได้เนาะ คุณก็ไปฆ่าสัก1ตัวนะครับ พอฆ่า 1 ตัวได้เนี่ย มันก็จะปลดล็อกเนี่ยครับหัวหลักใหญ่นะครับ ก็คือสายของ Tracking นั่นแหละ มันจะชื่อว่า Seasoned Tracker นะครับ ซึ่งเราก็จะถือ Tracking Token Tier 4 ได้แล้ว นี่ Tracking Token Tier 4 นะครับ คราวนี้แหละ เดี๋ยวจะลงรายละเอียดเรื่อง Tracking Token ให้ฟังกันนะครับ เรื่องที่1นะครับเรื่องต่อจากนี้สำคัญนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะก็ฟังไว้หน่อยนะครับ Tracking Token เนี่ยจะสามารถตามรอยเท้าของสัตว์ที่มีระดับ tier ที่สูงกว่าตัวมันเองได้1 tier นะครับ การทำงานของมันเนี่ยจะคล้ายๆอุปกรณ์ Gathering นะ ยกตัวอย่างนะครับ เช่นขวานตัดต้นไม้ tier 4เนี่ยมันจะสามารถตัดต้นไม้ tier 5ได้นะครับ ถ้าตัวละครของผู้เล่นเนี่ยใช้ Tracking Token tier 4เนี่ยจะสามารถตรวจสอบรอยเท้าของหมาป่า Werewolf ที่เป็นสัตว์ tier 5ได้ เดี๋ยวผมเนี่ยจะไล่เรียงเนี่ย Tracking Token แต่ละ tier เนี่ยให้ฟังนะครับว่า มันจะสามารถตรวจสอบรอยเท้าของตัวอะไรได้บ้างนะTracking tier 3นะครับเดี๋ยวหา Tracking tier 3ก่อน Tracking tier 3นะครับ ก็คือมันจะสามารถตามรอยเท้าของสัตว์ได้ 3 ตัวนะครับ จะมี Panther นะเป็นเสือดำ มี Severe ที่เป็นต้นไม้ครับ แล้วก็มี Spirit Bear ที่เป็นหมีใหญ่นะครับ พอเป็น tier 4เนี่ยปุ๊บเดี๋ยวหา tier 4ก่อนพอเป็น tier 4ปุ๊บ คุณก็จะสามารถตรวจสอบรอยเท้าของ Werewolf ได้นะครับ tier 5เนี่ย คุณก็จะสามารถตรวจสอบรอยเท้าของHellfire Imp ได้นะครับ ก็คือมันเป็นค้างคาวจากนรกอะครับ ส่วน tier 6คุณก็จะสามารถตรวจสอบรอยเท้าของ Runestone Golem ได้นะครับ แล้วก็ tier 7ก็เป็นสัตว์ที่ทุกคนพยายามตามหาอย่างมากนะก็คือ Dawn Bird นะครับ ก็คือ พอถึง tier 7ปุ๊บเนี่ยคุณสามารถตรวจสอบรอยเท้าของสัตว์ทุกตัวได้แล้วที่มันเป็นสัตว์จำแลงนะครับ ส่วน tier 8เนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่ามันจะได้เอฟเฟกต์อื่นเนาะเรื่องของ Tracking Token tier 8นะครับ ก็ให้รู้ไว้ก่อนนะครับต่อเรื่องต่อมาเนี่ยก็คือเรื่องของ Tracking Token ยิ่ง tier สูงขึ้นเนี่ยไอวงกลมที่เราใช้สแกนหารอยเท้าของสัตว์เนี่ย มันก็ใหญ่มากขึ้นตาม tier ที่สูงขึ้นที่เราใช้งานนะครับ คือช่วงแรกๆเนี่ยทุกคนก็แบบใช้ tier 4 tier 5 tier 6ใช่ไหม ทุกคนเนี่ยถ้าอยากรู้ว่าวงกลมมันใหญ่มากขึ้นไหนให้เอาเมาส์มาชี้ตรงนี้นะครับ เห็นไหม look for track นะครับ ก็คือยิ่งเราใช้วงไม่ใช่ใช้วงใช้ tracking token แบบยิ่ง tier สูงมากขึ้นเนี่ยไอวงกลมตอนที่เรานั่งคุกเข่าไล่สแกนหารอยเท้ารอบๆตัว มันจะใหญ่แล้วก็กว้างมากขึ้นเรื่อยๆ ตาม tier ที่สูงขึ้นนะครับ อย่างเช่นtier 4นะครับ tier 4 200 เมตร tier 5 225 เมตร แล้วก็ tier 6 250 เมตร แล้วก็ tier 8 300 เมตรนะครับ ซึ่ง tier 8เนี่ย วงมันใหญ่มากๆนะครับ มันครอบคลุมเกือบทั้ง map เลยนะครับ กดทีนะครับ Tracking token เนี่ย เมื่อเราใช้ยิ่งเราใช้ tier ที่สูงมากขึ้นเนี่ย มันก็จะลดระยะเวลาในการล่านะครับ ตอนที่เรานั่งคุกเข่านั่นแหละ อย่างเช่น tier 4เนี่ยเห็นไหม มันจะล่า7วินะครับ tier 6เอาล่า6วิ แล้วก็ tier 8ล่า5วิ เห็นไหมครับ ก็คือมันจะลดระยะเวลาในการนั่งคุกเข่านะ ตอนล่าหารอยเท้านะครับ อ่ะ คราวนี้นะครับ เรื่องที่ 3 นะครับ ก็คือเรื่อง bonus fame นั่นเองนะครับ Bonus fame ตรงนี้เห็นไหม tracking fame bonus นะครับ ก็คือยิ่งตัวละครของผู้เล่นเนี่ยถือ tracking token ที่ tier สูงมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเวลาไป tracking เนี่ยมันจะได้โบนัส fame tracking ที่มากขึ้นนะครับ เช่น tier 4ก็ได้ 5% tier 6ก็ได้ 15%แล้วก็ tier 8ได้เพิ่มขึ้นถึง 30%เลยครับ ซึ่งมันเยอะมากๆเลยนะ แล้วก็เรื่องที่ 4 นะครับ Tracking token เนี่ยยิ่งเป็น tier ที่สูงขึ้นเนี่ย มันก็จะให้ โบนัส tracking efficiency เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ อย่างเช่น tier 4ให้ 56 56 หน่วย tier 6ได้ 65 หน่วย แล้วก็ tier 8ได้ 72 หน่วย ซึ่ง tracking efficiency เนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยมันจะเป็นโบนัสที่ได้รับจากการเพิ่มทักษะสายนี้ของทักษะสาย tracking นะครับ คือจะได้รับโบนัสของ tracking efficiency เนี่ยเมื่อเราแบบเก็บเลเวลเก็บ specialist ทักษะสายนี้ไปเรื่อยนะครับ ประมาณนี้ครับเรื่องของ tracking token นะที่ผมจะอธิบายอย่างละเอียดเพิ่มให้ทุกคนฟังเนาะคราวนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็คือ อ่ะจบไปแล้วครับเรื่องของ tracking token นะครับ อันนี้รู้ละเอียดมากขึ้นแล้ว ต่อมาคือเรื่องของ passive bonus นะครับ ก็มาทำความเข้าใจแล้วก็ทำความรู้จักกันครับว่า specialist ของทักษะสายเนี้ยมันมอบ passive bonus ที่มันมีความหมายว่ายังไงนะครับ มันมีประโยชน์อย่างไรกับการ tracking เนาะ ทักษะสาย Tracking เนี่ยทุกๆความก้าวหน้าในทักษะสายเนี่ยมันจะมอบความสามารถ Passive Bonus เนี่ยให้กับตัวละครผู้เล่น 2 อย่างนะครับ อย่างแรกคือ Tracking Efficiency นะครับ ส่วนอย่างที่2เนี่ยคือEngage เดี๋ยวผมเนี่ยจะอธิบายเรื่องของ Tracking Efficiency ก่อนนะครับ ก็คือบรรทัดนี้เนาะ เห็นไหมมันจะบวก 0.1 bonus to Tracking Efficiency when interacting with tag นะครับ Tracking Efficiency เนี่ยมันจะให้คุณประโยชน์ 2 ประโยชน์ในตัวมันนะครับ อย่างแรกเนี่ยคือมอบประสิทธิภาพในการติดตามเป้าหมายนะให้กับตัวละครของผู้เล่นนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวละครของผู้เล่นเนี่ยเพิ่มโอกาสในการพบเจอกับเป้าหมายของคุณในแต่ละด่านเนี่ยแทนที่จะเป็นเส้นทางอื่น ซึ่งคนที่ฟังประโยคเมื่อกี้เนี่ยอาจจะแบบบางคนฟังแล้วอาจจะเข้าใจหรือว่าบางคนอาจจะฟังแล้วก็ยังไม่เข้าใจนะครับ เพราะว่าผม <laughs> เอาภาษาอังกฤษเนี่ยมาแปลแบบห้วนๆให้ทุกคนฟังนะพูดให้ทุกคนฟังนะครับ ซึ่งผมจะอธิบายให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจง่าย ๆนะครับ ก็คือ เวลาที่ทุกคนน่ะตรวจสอบรอยเท้าของสัตว์ที่เรากำลังตามล่าเนี่ย พอเราตรวจสอบรอยเท้าปุ๊บมันก็จะขึ้นวงกลมนะครับ มันจะเป็น location ต่อไปเนาะเราก็วิ่งไปเดินไปนะครับ ตามวงไป พอเราไปหาที่วงเราก็เจอรอยเท้าอ่ะเราก็ตรวจสอบรอยเท้าอีก แล้วเราก็วิ่งไปที่วงใหม่ เจอรอยเท้าอีกแล้ว <laughs> เราก็ตรวจสอบรอยเท้า แล้วเราก็วิ่งไปที่วงใหม่ เจอรอยเท้าอีกแล้ว ก็คือไอ้ tracking efficiency เนี่ยแหละครับ มันจะเพิ่มความแม่นยำให้กับตัวละครของผู้เล่นนะ เวลาที่ตรวจสอบรอยเท้าแล้วก็เดินไปที่ location ต่อไปนะครับ คือมันจะมีโอกาสที่จะเจอสัตว์เนี่ย ตัวนั้นที่เรากำลังตามล่าเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ต้องตรวจสอบรอยเท้าหลายๆรอบนั่นแหละ คือแบบวิ่งไปแล้วเพิ่มโอกาสที่จะเจอตัวเป็นๆที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็คุณประโยชน์ที่ 2 ของ Tracking Efficiency นะครับ ก็คือมันจะลดระยะเวลา interaction time นะครับ อันนี้ความหมายของมันก็คือลดระยะเวลาในการโต้ตอบกับรอยเท้า โต้ตอบกับรอยเท้านี่คือไม่ใช่นั่งคุยกับรอยเท้านะไม่ใช่นะครับ ก็คือถ้าแปล เป็นไทยอ่ะจะให้เข้าใจคือตอนที่เรานั่งตรวจสอบรอยเท้านั่นแหละครับ มันจะลดระยะเวลาตอนนั้นนะครับ ยิ่ง tracking efficiency ของเราเยอะเนี่ย มันก็ยิ่งลดระยะเวลาการตรวจสอบรอยเท้าของเรานั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ tracking efficiency นะ ก็ให้รู้ไว้ว่ามันมี 2 ประโยชน์ในตัวมันนะครับ ต่อมาเนี่ยคือเรื่องของ passive bonus engage นะครับบรรทัดนี้นะครับ นี่บวก 0.75% bonus chain to engage target with next tracking step นะครับ ซึ่ง passive ตัวนี้ผมชอบมากเลยนะครับ engage เนี่ยก็คือ ค่าเปอร์เซ็นต์ที่จะเพิ่มโอกาสของคุณนะครับในการดึงดูดสัตว์เนี่ยให้มันหันกันมาสู้กับตัวผู้เล่นเนี่ยจนตัวตายมากขึ้นนะครับ ก็คือคำว่า Fight to Death นั่นเอง ในบางครั้งเนี่ยถ้าทุกคนเห็นเนาะไอ้พวกสัตว์จำแลงพวกนี้เมื่อเราไปเจอมันนะครับ แล้วเราก็ต่อสู้กับมันเนี่ย พอมันได้รับความเสียหายจำนวนหนึ่งเนี่ยตามที่กำหนดนะครับ มันก็จะหนีไปซึ่งไอ้ passive bonus engage เนี่ย มันจะทำให้เวลาเราสู้กับสัตว์พวกนี้มันจะเป็นค่าดึงดูดที่ทำให้สัตว์พวกนี้มันอยู่สู้กับเราหรือว่ามันหันมาสู้กับเราจนตัวตายมากยิ่งขึ้นนะครับ มันจะไม่พยายามหนีกับเรานั่นเอง ก็คือไอ้ค่า engage เนี่ยแหละครับ ซึ่งไม่ใช่มันไม่หนีเลยนะ มันยังเลือกที่จะหนีได้นะครับ แต่ว่ามันแค่แบบทำให้ มีค่าดึงดูดอะทำให้สัตว์มันแบบอยู่สู้กับเราได้นานมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ซึ่งถ้าตัวละครผู้เล่นเนี่ยมี engage ที่เยอะมันก็จะลดโอกาสตรงนี้นะครับ มันจะมีบางกรณีนะครับที่ผมพูดไปตอนช่วงต้นคลิปเนาะ อย่างเช่น พอสัตว์มันเห็นว่ารอบๆตัวมันเนี่ยมีผู้เล่นเยอะจนเกินไปเนี่ยมันก็จะหนีไปนะครับ หรือว่าอีกกรณีหนึ่งซึ่งไอ้กรณีนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยากนะครับ ก็คือระยะเวลาการไล่ล่าหมดลงอ่ะคือ ระยะเวลา 20 นาทีอ่ะผมคิดว่าไอ้กรณีนี้เกิดขึ้นได้ยากนะครับ คิดว่าคงไม่เกิดขึ้นหรอก ยกเว้นแต่ว่าคุณกับเพื่อนเนี่ยยืน AFK กันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอธิบาย passive 2ตัวเนาะความหมายแล้วก็ประโยชน์ของ passive 2อันนี้นะครับ หลักๆแล้วเนี่ยทุกเลเวลการก้าวหน้าของสาย Tracking Season Tracker เนี่ยมันก็จะได้ 2 ตัวนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากรู้ว่าตอนนี้ตัวละครของเราเนี่ยมันมีค่าเปอร์เซ็นต์อย่างเช่น Tracking efficiency เนี่ยเท่าไหร่หรือว่าเปอร์เซ็นต์ของ engage เท่าไหร่เนี่ยก็กดสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมมันก็จะบอกว่า โดยรวมแล้วเรามีทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยมันยังไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่ามันจะมีแถวหลังด้วยเนาะอันนี้คือแถวหน้านะครับ ถ้าเป็นผู้เล่นอาเบียเนี่ยเขาจะเรียกว่าแถวหน้าแล้วก็แถวหลังนะครับ อันเนี้ยส่วนนี้คือแถวหลัง ซึ่ง มันแทบจะไม่มีความแตกต่างกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนสังเกตนะ อย่างเช่นตัวผมเนี่ยชอบ ไล่ล่า panther นะครับ ถ้าเรากดมาดูนะครับ เนี่ยคุณก็จะเห็นเหมือนกันจะมี4บรรทัดครับ ทุกคนก็เฮ้ยมันทำไมมันเยอะกว่าบรรทัดข้างบน มันเหมือนกันนะครับ ไม่ต่างกัน ก็กดสามเหลี่ยมตรงนี้ขึ้นมา ผมก็จะบอกว่า บรรทัดที่1กับบรรทัดที่3เนี่ย เหมือนข้างบนเลยครับ เหมือนข้างบนแต่ว่า บรรทัดที่1กับบรรทัดที่3เนี่ย มันจะไปบวกเพิ่มอีกนะครับ คือ โดยรวมแล้วสรุปก็คือมันบวกรวมกันหมดเลย บรรทัดที่1กับบรรทัดที่3เนี่ย ทุกอันจะมีเหมือนกันนะครับ ทุกสายมีเหมือนกัน ก็คือไอ้ที่มันเป็นแบบ สีเทาๆพื้นหลังสีเทาๆนะครับ บรรทัดที่1บรรทัดที่3แต่ว่าบรรทัดที่2กับบรรทัดที่4อ่ะ อันนี้จะเป็นของตัวมันหรือว่าเป็นของสายมันนะครับ เห็นไหม bonus to tracking efficiency when interacting with shadow panther tag ก็คืออันเนี้ยมันจะบวกให้กับเวลาคุณไปตามล่าเสือ shadow นะครับ shadow panther นะครับ อันเนี้ยก็คือบวกในตัวของมัน ซึ่ง engage ก็เช่นเดียวกัน ซึ่ง engage ข้างล่างเนี่ยบวกเยอะมากนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้แค่เวล9นะครับ 45% เนี่ยบวกเยอะมาก ซึ่ง อันนี้เนี่ย จะเป็นของตัวมันของสายมันนะครับ ตัวใครตัวมัน <laughs> อารมณ์ประมาณนั้น ก็คือเป็นสัตว์ตัวไหนก็เป็นของสัตว์ตัวนั้นนะครับ อย่างเช่นบางคนเนี่ยก็อาจจะแบบ ชอบไปล่านก Dawn Bird เนี่ยมันก็จะมีเห็นไหมครับ 60% เนี่ย 12% ซึ่งบรรทัดที่2กับบรรทัดที่4เนี่ย มันเป็นของสายมันนะครับ มันจะไม่แบบผสมปนเปกันนะครับ แต่ว่าบรรทัดที่ 1 กับบรรทัดที่3อ่ะโดยรวมแล้วเนี่ย มันจะบวกรวมกันหมดเลยครับ อย่างเช่นคุณเก็บสายนี้ 20 คุณเก็บอันนี้ 40 คุณเก็บอันนี้ 50 สุดท้ายมันเอามารวมกันหมดเลยครับ ก็คือเราต้องเอาแถวข้างหน้านะครับ แถวข้างหน้าอ่ะเนี่ยที่คุณมีข้างหน้านี้นะ มารวมกับแถว บรรทัดที่ 1 กับบรรทัดที่ 3 แถวหลังนะครับ ทั้ง7สายสุดท้ายก็คือต้องรวมหมดเลย คุณถึงจะเห็น หน่วยtracking efficiency ที่แท้จริง แล้วก็เปอร์เซ็นต์เรื่องของ engage ที่แท้จริงที่ตัวละครคุณมีนะครับ เราต้องไปบวกเองนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยหลักๆนะครับ ถ้าเดี๋ยวเป็นผู้เล่นเริ่มต้นนะครับ โดยส่วนมากแล้วเนี่ยเขาจะเน้นโฟกัสสัตว์ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเขาจะพยายามแบบปั้นให้แถวหลังเนี่ยมันไปเต็มร้อยได้เร็วๆนะครับ ก็คือแถวหน้าเนี่ยยังแป๊บเดียวยังไงก็เต็มร้อยนะครับ แล้วเขาก็จะแบบเลือกเลยว่า ปั้นตัวอะไรดีว่าแบบให้มันเต็มร้อยเพราะว่าเวลาเขาไปล่าไอ้พวกสัตว์พวกเนี้ย ก็จะได้ที่ผมบอกไปเนาะแบบเวลาตรวจสอบรอยเท้าก็จะเจอเลย และเวลาสู้กับไอ้พวกสัตว์พวกเนี้ยมันก็จะไม่พยายามหนีเรานะครับ เราจะสู้กับมันได้นานมากขึ้นนั่นเอง ก็ทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับสำหรับสาย tracking ใน Destiny Board นะ ก็ไม่มีอะไรที่ผมจะอธิบายให้ทุกคนฟังแล้วล่ะครับ สาเหตุหนึ่งที่ผมทำคลิปนี้ช้าเนี่ยเนื่องจากเรื่องของ คุณประโยชน์ของเรื่องของ tracking efficiency แล้วก็เรื่องของ engage นะครับ คือตอนแรกเนี่ยมันมีการคาดเดาแล้วก็มีการคาดกันไปในทางต่างๆ นานานะครับของทางผู้เล่นนะครับว่าไอ้ tracking efficiency เนี่ยแล้วก็เรื่องของ engage เนี่ยมันคืออะไร เพราะว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาไม่ได้เขียนบอกรายละเอียดอย่างชัดเจนนะครับ แต่ว่าเมื่อ 2-3 วันที่แล้วเนี่ยในที่สุดเขาก็มาเขียนอธิบายอย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับ ก็คือเขาได้ทำการโพสต์ลงใน Reddit นะครับ Community Reddit เนาะเกม Albion Online แล้วก็เขาได้ทำ guide ลงในเว็บไซต์เกมหลักของเขานั่นเองนะครับ ผมก็เลยได้ข้อมูลตรงส่วนนี้ซึ่งผมรู้สึกว่าอันนี้แหละคือข้อมูลที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นข้อมูลที่ชัดเจนที่สุดที่ผมจะมานำเสนอให้ทุกคนนะครับ ช่วงสุดท้ายผมก็จะให้ข้อมูลอื่นๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่อง tracking นะครับ จากที่ได้ไปลองมาเล่นทั้งแบบปาร์ตี้และแบบโซโล่ tracking ขนาดเล็กสำหรับผู้เล่น 1-3 คนอ่ะ สัตว์ในรูปแบบนี้มันจะฆ่าได้ง่ายมาก ผมไปคนเดียวชิวๆนะ แต่ว่ามันจะได้รางวัลตอบแทนเนี่ยน้อยกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยครับ fame ที่ได้ก็จะน้อยกว่านะ แต่ถ้าเราสามารถไปฆ่าสัตว์ tier สูงๆได้ เช่นพวก Runestone Golem หรือว่า Dawnbird fame ที่ได้ก็ไม่แย่นะครับ ในขณะที่ tracking ขนาดใหญ่สำหรับผู้เล่น 4-8 คนนั้นน่ะสัตว์พวกนี้จะแข็งแกร่งมาก ผมแนะนำว่า tracking สีฟ้าเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีตำแหน่ง healer ไปด้วยนะครับ รูปแบบ 4-8 คนน่ะจะมีโอกาสสูงกว่ารูปแบบ 1-3 คน ที่จะ drop ได้ artifact แล้วก็สิ่งประดิษฐ์ที่หาได้ยากกว่า ซึ่งการไป tracking กับเพื่อนที่มีความชำนาญมากกว่า พวกเขาสามารถตรวจสอบรอยเท้าของสัตว์ที่ tier สูงๆได้ ผู้เล่นที่มีความชำนาญมากกว่า จะสามารถพาผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นที่มีความชำนาญน้อยกว่า พาไปเรียนรู้แล้วก็พัฒนาทักษะสาย tracking ไปได้เร็วมากขึ้น ก็คือตอนที่ผมไปเล่นกับเพื่อนในปาร์ตี้เนี่ยทุกคนถือ Tracking Token tier 7 กันหมดแล้ว พวกเขาก็เลยพาผมไปตามล่าหา Runestone Golem กับ Dawn Bird กันแบบไม่หยุดยั้งเลยครับ ได้ fame เยอะมากๆทำให้ตัวละครของผมจากที่ถือ Tracking Token tier 4 เนี่ยก็ก้าวกระโดดไปถือ tier 6 ได้อย่างรวดเร็ว อย่างหนึ่งที่ทำให้เลื่อนทักษะสาย Tracking ไปได้เร็วมาก เพราะว่าทักษะสาย Tracking นั้นใช้การจ่าย Learning Point น้อยมากครับ ใช้แค่ 1-2 point เท่านั้นเองในแต่ละเลเวลในสายทักษะสายนี้ ข้อดีของการไปกับเพื่อนอีกอย่างก็คือ สามารถช่วยกันตรวจสอบรอยเท้าได้ครับ มันก็จะเร็วมากขึ้นในการตามร่องรอยของสัตว์ที่พวกเรากำลังจะตามล่า แล้วก็สุดท้ายเนี่ยผมก็จะมีคำเตือนสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่นะครับ พก Tracking Token ไปกันทุกคนนะครับ เวลาจะไป Tracking กับใครก็ตามแต่ เพราะตอนไป Tracking กับเพื่อนๆครั้งแรกอ่ะผมเข้าใจผิดว่าไม่จำเป็นต้องพกไปกันทุกคนก็ได้ ซึ่งความเข้าใจของผมอ่ะผิดนะครับ คนที่ไปถือ Tracking Token ไปด้วยอ่ะจะไม่ได้รับ fame ลงทักษะสาย Tracking นะ ฉะนั้นอย่าลืมนะครับ คลิปวิดีโอตัวนี้ผมใช้เวลาในการทำนานมากๆครับ เพราะช่วงที่เริ่มทำไปประมาณ 20% น่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำต่อไปยังไงดี โดยการที่คลิปนี้เป็นคอนเทนต์ที่มีทั้งรูปแบบโซโล่และรูปแบบปาร์ตี้ บวกกับการที่ผมเนี่ยก็ยังไม่มีข้อมูลเรื่องของ Tracking ที่ชัดเจนมากพอ ผมได้หยุดและล้มเลิกการทำคลิปนี้ไปเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อน แต่ว่าผมก็ได้รับการติดต่อจากเพื่อนไฮและก็เพื่อนๆของไฮที่ชวนไป Tracking ด้วยกัน การที่ได้พวกเขาเหล่านี้มาแชร์มาแบ่งปันข้อมูล ให้คำแนะนำและทำคอนเทนต์ร่วมกัน ก็ทำให้ผมเนี่ยเริ่มต้นทำคลิปนี้ขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ช่วยเหลือผม ตอนนี้คลิปนี้กำลังจะจบลงแล้ว ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ดูมาจนถึงวินาทีนี้นะครับ ขอให้พวกคุณเนี่ยโชคดีมีชัยในโลกของเกม Albion